ก็นี่มึงใครรู้ตัวไหมเนี่ยว่า
บอกว่าเขาชนบ่อยอ่ะบ่อยเกินนะ
คือจะพูดอย่างเงี้ยคือของของฝั่งตั้มอะคือมันไม่ได้ชนแค่รอบเดียวไงมันมันหลายรอบเกินอ่ะเข้าเข้าใจไหมไม่รู้ว่าเจตนา
มันจะเป็นแม็กดาเลนอ่ะแม็กดาเลนที่ชนนิกกี้ตลอดชนปืนอ่ะประมาณ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นแม็กแม็กแม็กลาเรนนะครับ
คือผมพี่ตอนพี่ตอนพูดพูดตรงๆเลยก็ได้
อ่าก็คือประมาณว่าเอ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 างี้เอางี้แล้วกันก็คือปล่อยมันเป็นตามกฎก็ได้ครับมันจะได้แบบว่าไม่ไม่ต้องมองมองผ่านกัน ของตั้มก็เหมือนกันนะถ้าพวกพี่แบบเออมีไปชนอะไรก็แจ้งได้เลยคุยเลยไหมครับพี่ต้า
จูดี้จูดี้
ขอบคุณครับแม่แม่ป้าป้าครับขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณนิรมิตน้องขอบคุณมากๆไอ้เหี้ยแบงค์พันมาอีกหนึ่ง
จูดี้จูดี้
มาอีกแล้ว
สวย
ชนะมันเป็นในนี้แล้วรอบที่สองแล้วไอ้น้อง
ฮะ
ตอนจริงมันควรจบเร็วกว่านี้ไหมเหี้ยถ้าสมมติว่าแบบ ไม่โดนนะ ไม่โดนทอนะป่านนี้แม่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่โดนแบบนับถอยสกอร์เพื่อเผลอลองแม่งมีกำลังใจเล่นมากกว่านี้ จุ่มจะจะจุ่มจะจุ่มจะจะฮัลโหลได้ยินใครได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินนะพี่ได้ยินครับ
ได้ได้ยินครับพี่ต่อได้ยินครับ
พี่ต้าพี่
ตอนไอดีอะไร
ไอดีผมเหรอ
เอาไว้ที่ใครร้อยเอ็มไว้ที่ใคร
กระเป๋าเลยครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเฮียก็ได้เฮียค่อยได้แจกน้องก็ได้ครับเฮียเอาไว้ที่เฮียเดียว
เฮียขี้เกียจกิน
ไอ้ตั้มมึงสวยมาก
ให้กินก็ได้ครับ
ขนาดโดนตัดแต้มแม่งยังไม่ไหวสะใจชิบหาย
ร้อย M
เอ้ยขอบคุณขอบคุณอีกทีครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โยกีครับ
ขอบคุณครับ
โดนหักหน้าเดโดนโชว์เดโดนโดนโชว์พลังเด
เชิญสักครู่รอรอพี่ต้าสักครู่นะครับ
หลายๆเมื่อขอบคุณครับน้องสามสิบ
ฟอสลั่นจัด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟอสลั่นจัดใช่เหรอ ขอบคุณครับขอขอบคุณแฟนคลับอาร์อาร์น้องของฟอสนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะใครบอกไม่เป็นไรวะ ของจองเกิน กูส่งโลให้มันไปสามชาติละ
ก็คือห้าสิบ M ยี่สิบ M อะไรไม่เอามาเอาร้อยเลยนะ
เฮ้ยแล้วแล้วเมื่อกี้ผมฝากใครแทงอ่ะที่แทงเอฟดีอ่ะ
ผมผมผม
คนไหนโอโซนเหรอ
ผมผมผมใช่ใช่
กระเป๋าพี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเดี๋ยวเองไปเอาไอ้นั้นเอาก็ได้หนึ่งห้าหนึ่ง
สองสองล้านห้าได้ปะ
โอ้ให้พี่เถอะพี่ไม่พี่ไม่มีแล้ว
ห้าแสน
เออถือว่าให้พี่เถอะ
ปรับปรับวงมา
หนึ่งห้าหนึ่งเหรอ
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องเงินของเฮียเดี๋ยวไปเอาที่แลนแลนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ติดการชื่อให้
อ้าวกูส่งไปอะไรอะทำไมเราวะ
ผมไปนอนแล้วนอนหลับฝันดีแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยโทรไปไม่รับอีก ขอบคุณครับนิรมิตขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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  ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันอันอันนี้อันนี้อันนี้จบหมดแล้วใช่ไหมเฮียไปได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับเฮีย
ครับเฮีย
พอดีเฮียเฮียจะไปรับสาว
ได้
โอ้ย
เฮียมีสาวแล้วเหรอ
พอดีมีสาวเข้าเมืองมาวันแรกไงต้องไปต้อนรับหน่อย
โอ้ยเป็นเรื่อง
ไปด้วยได้ไหม
พวกผมไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ดิได้ดิได้ดิเดี๋ยวเราจบก่อนก็ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
อืม
มึงพูดอะไรเนี่ย
อันนี้แสดงว่าแม่ใหญ่นะแม่ใหญ่
ดูรองเท้ากูเดี๋ยวเฮีย
อันนี้ซ้อมมาเหรอ
โอ้ยพลังโทงลีก็ถูกใจให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแม่แม่ป้าป้าพี่ป้านาอาโคตรพ่อโคตรแม่ตระกูลหลานใครคนแม่ที่แม่งดูอยู่ ฝากกดถูกใจดึง
ฟอสของดีรา
กฤติภูมิขอบคุณครับกฤติภูมิของครับหนึ่งร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่มาโซวาขอบคุณครับขอบคุณครับ ดาวค้างฟ้า ผมไม่ต้องการเป็นดาวค้างฟ้าจากคนดูเท่าไหร่ก็ช่างขอแค่ทัวร์ลุงลีรักผมผมก็พอใจแล้วครับเพราะว่าผมผ่านจุดอะไรมาเยอะแล้ว ขอเล่นแล้วแบบสนุกตัวผมตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าผมมีงานทำที่อยู่เมือง Startown แล้ว จบ อยู่กับ Startown ที่เรารัก เอาเพลงนี้ไปฟัง
โทษทีครับพี่ต้าไม่อยู่ใช่ไหมฮัลโหลพี่
อยู่ครับพี่มังกิน
คุยเอง
เอาโอเค
พี่อ้วนแทนเลยก็ได้
เรามีตรงไหนขอโทษโพยกันไหมสภาจดคนหนึ่งเฮ้ย เรามีตรงไหนขอโทษโพยไหมครับทั้งคู่มีใครอยู่ไหมฮัลโหล
พี่อ้วนแทนเลยก็ได้
ไม่ไม่มีครับ
อืม
SMD ในประเทศ
เออนี่
อยู่อยู่
อะไรไปไม่ดีไปขอโทษด้วยครับ
โทษด้วยครับ
ของผมเหมือนกันครับ
โอเคครับ
หนุกมากครับหนุกมากครับ
สนุกครับ
เคลียร์เงินได้เลยครับเคลียร์เงินได้เลย
ได้เลยครับพี่ต๊อด
หนึ่งห้าหนึ่งครับ
เท่าไหร่นะครับ
เกมอะครับผมไม่ได้คุยตอนนั้น
ผมก็ไม่ได้คุยเหมือนกันครับ
ห้าห้าไฟให้
five M ครับ
ห้า M ครับ ห้า M ครับ
อันนี้สภาช่วยไหมครับหรือไม่แล้ว
ที่คุยตอนที่คุยที่สภาสภาไม่ได้ช่วยแล้วครับ
อ่ะหนึ่งห้าหนึ่ง
ไม่ได้สภาไม่ได้ช่วยแล้วใช่ครับสภาไม่ได้
ขอบคุณครับ
โอเคจบแล้วใช่ไหมแยกย้าย
แป๊บนึงแป๊บนึงทั้งคู่แป๊บนึง อ่าโอเค อ่าฝั่งแพ้รับ protect ไหมครับ
ครับครับ
อ่าทีนี้ผมอยากจะถามเรามีตรงไหน report เพิ่มเติมอะไรที่ผมต้องรับทราบไหมทั้งคู่เลย
เรื่องขับรถชนคนครับ
เรื่องขับรถชนคนโอเคเรื่องเรื่องเรื่องนี้ผมทราบแล้ว อ่า เดี๋ยว ผมกับพี่ต้าน่าจะไปคุยกับอ่าต้าเรื่องชนคนเขา report มาเรื่องชนคน
อะไรอะ อ่ะ แต่แต่ผมว่าผมว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันจบเลยก็ได้นะครับพี่มันจะได้แบบไม่ต้องแบบมาตามทีหลังอะผมว่าแบบ ตรงนี้เลยไหมกิดกิดคิดว่าไงเคลียร์ไปเลยไหม
อ่าต้องถามน้องๆว่า
ได้งั้นงั้นพี่คุยอันนี้นะอันนี้เขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วรับ protect เรียบร้อยแล้ว
อ่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วครับเป็นทีละเคส
อะไรไหมจะได้แบบตัดจบ
อ่าฮะ
แล้วมันเหตุไปหรือไง
แจ้ง
อยากให้แจ้งนะถ้าถ้าไม่แจ้งก็ไม่
ใช่ใช่ใช่มันมันมันผิดว่าไปตามผิดเลย
อ่าเคสเคสชนรถก็
วิปเปอร์นะ
คือแจ้งอ่า ต่อไปเคส
สกายสกาย
อะไรจุดอื่น เดี๋ยวเรื่องตัวว้าหรืออะไร อันนี้พี่ต้าอันนั้นภาพไม่ตรงได้ แต่ไอเคส อะไรที่มึงเจออะไรแปลกๆอ่ะมึงส่งมา
อืม ไม่มึงฟังนะ
ชนรถเนี่ยแจ้งถูกไหมครับ
ในในกรณีมึงฟังกูนะ ถ้าเราอันนี้มันก็แจ้งเหมือนกัน
ตอนเขาบอกถามว่าเรื่องชนคน
อะไรนะครับ
เราเรา
ไอเรื่องชนคนหรืออะไรหมายพี่ตอจะแจ้งถูกไหมครับ
อ่า
เรามีไปชนคนเขาไหม
เราก็มีนะแบบฉับฉับฉับ
เรามีใครรู้ตัว
ว่าถ้าแจ้งมันไม่ต้องสภาก็ได้ไงใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็นึงมึงใครรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามึง
บอกว่าเขาชนบ่อยอ่ะบ่อยเกินนะ
คือจะพูดอย่างเงี้ยคือของของฝั่งตั้มอะคือมันไม่ได้ชนแค่รอบเดียวไงมันมันหลายรอบเกินอ่ะเข้าเข้าใจไหม
โอเค
ไม่รู้ว่าเจตนา
มันจะเป็นแม็กดาเลนอะแม็กดาเลนที่ชนนิกกี้ตลอดชนปืนอะประมาณ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นแม็กแม็กแม็กลาเรนนะครับ คือไอ้ไอ้แรกไอ้แรกไอ้รอบแรกอะพอเออเข้าใจอยู่พอรอบสองรอบสามมันมันมีมันมีมันมีมาต่อไง
พี่คือผมพี่ตอนพี่ตอนพูดพูดตรงๆเลยก็ได้
อ่าก็คือประมาณว่าเอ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 างี้เอางี้แล้วกันก็คือปล่อยมันเป็นตามกฎก็ได้ครับมันจะได้แบบว่าไม่ไม่ต้องมองมองผ่านกัน
ได้ครับ
ของตั้มก็เหมือนกันนะถ้าพวกพี่แบบเออมีไปชนอะไรก็แจ้งได้เลย
ได้ครับได้ครับโอเค
โอเคครับ
อ้าวมันก็ไม่มีแล้วฝ่ายไหนรับ protect วะรับ protect ไหมครับ
รับครับพี่รับครับพี่
อ่ะเอาตกลงฝ่าย
อ่ะพี่ต๊อด
อ้าว
แพ้
ตอนเราชนะตอน
ฝั่งเขาฝั่งเขาฝั่งเขารับฝั่งเขารับครับพี่ รับไว้ก่อนเลยพี่ต๊อดกู
เออ โอเคเดี๋ยวไม่ให้รับ protect ครับมันก็แยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายเลย
ใช่ครับ
ครับ
พี่อย่าเพิ่งไปเราอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนคือ
ขอบคุณมากนะครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ขอบคุณครับเฮีย
สนามตรงนี้ก็ได้
support วันนี้
ทางขวามาทางขวาทางขวาโล่งกว่านี่มานี่
เอ้ยไม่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 คุยเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ต้องไปไกลกูอยากคุยไอ้กับพวกมึงอ่ะก็ไอ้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 น็อตเชงสรุปว่าไงมันมันมันอยากเล่นกันเราต่อไหม
นะ
หนึ่งเจ็ดหกสามครับ
อันนี้เหรอ
อยากเล่นหรอกมันกลัว
ไม่ไม่ไม่
มาต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยว
ใจแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นเราเชงมี protect แล้วเราไม่ แต่นอเชงนอนเชงเขามี protect ถ้าเกิดมึงจะซื้อเรื่องหรืออะไรมึงก็
ไม่ตอนแล้วเราถามมันตอน
ผมว่าในไฟมันมันซื้อได้มันเป็นสล็อตพิเศษที่แบบ
ใช่
แถมด้วยแล้วมันมันท้าถึงแก๊งตัวเองอ่ะมันผมว่า
ใช่
ไปเป็นไปได้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคืออันเนี้ยคือมันเป็น way เหมือนอ่ายกตัวอย่างก็เหมือนอาเวเหมือนคนชื่อคิงไอ้ยคนชื่อคิมที่ที่มาซื้อเรื่องเราจะได้ไหมแต่ว่าเขาใช้การยื่นคือเขาไม่ถ้าเกิดกรณีจบ story แล้วที่คุยกับพี่ต้าคือเขาไม่สามารถเอาเรื่องใน
งั้น อ่า
story นั้นมาเล่นต่อได้แต่
ใช่ใช่ทุกกรณี
ถ้าเกิดกรณีมึงจะซื้อเรื่องเราเชงจริง ๆ มึงมีวิธีเยอะแยะ
โยนโยนโยน
เล่งาน
โยนเหรียญไปไหมโยนเหรียญไปเถอะกิจ
ไม่ได้ครับเพราะเขามี protect ครับ แล้วก็กรณีเล่นงานร้านมึงไม่ต้องชุบเขาได้สุดท้ายมันก็เหมือนเคสอื่นกรณีคือมึงก็เห็นอยู่แล้วนะเชงก็เล่นงานร้านหรือเล่นกิจกรรมอะไรมึงก็ไม่ต้องชุบเขาถ้าเกิดมึงอยากเล่นซื้อเรื่องเขานะ
มันน่าจะมีอาการ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนวันวันพรุ่งวันเนี้ยก็คือไม่มีรี่นะเพราะมึงอาจแบบไม่ไม่หยุดนะ ไม่แบบว่าให้ relax ก็คือเข้ามาในเมืองทำตัวปกติพักบ้างแล้วก็
ร้านใช่ไหมพี่
เล่นอ่ะฟังกิจแค่นั้นเองเดี๋ยวกิจมันจัดการให้กิจจัดการเลยก็ได้นะไอ้ที่กิจบอกเมื่อกี้ก็คือให้ protect ไอ้น็อตเชงมันหลุดอ่ะเน้นเน้นน็อตเชงนะโอเคไหม
ไม่ได้ผมแค่เล่นงานร้านไม่ชุบมันก็หลุดแล้วพี่
เออ เพราะว่าเซล่าเขาไม่ตีเขาเขายังไม่เล่น
เซล่าตัดไปเลยตอนเพราะว่าพี่พี่คนชื่อเอิร์ธไม่สบาย
อืม
คือเขาจะหายไปเขาบอกว่าขอเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วส่วนตอนเนี้ยเคส
อ่า
เค โอ ดีคือเล่นงานร้านไม่ชุบกันแล้ว
เออ อ่ะงั้นก็เอา เค โอ ดี หรืออะไรแต่แต่ใจจริงอยากได้อยากเลือกเลือกโหวตกันเลยดีกว่า
ก็มันมันได้ทั้งสองแก๊งอะครับตอน
ไม่มันมันมันต้องเลือกสแกนก่อนต้องเลือกสแกน
พี่ผมว่าเอาแบบนี้ไหมพี่
ครับว่าไง
ไอ้สองแก๊งเนี้ยถ้าซื้อเรื่องแก๊งไหนติดก็แก๊งนั้นก่อนได้ไหมเพราะว่า
แต่แต่กูแต่กูแต่แต่กูไม่
เออ
แก๊งไหนติด
เข้าใจแต่กูว่า not not เชง not เชงก่อนเอาได้ไหมกูกูอยากเอาแบบให้มันให้มันเตรียมอ่ะ
ครับนอเชงอะมันมันมันถามว่าตีได้ไหมมันหาแต่มันเราอยู่ที่ว่าเราหาเรื่องยังไงดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่พลาดอะไรมาเลย เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขา
พี่ก็รู้ว่าหัวแก๊งมันมีเซนเกม
มีโปรเทค
ใช่ใช่พี่แล้วก็ไอ เค โอ ดีอ่ะผมเล่นไม่ชุบงานร้านกันไปแล้วนะ
สุดท้าย ถ้าเกิดอยากซื้อเรื่องมันมีมันมีตัวเลือกให้เราสองแก๊งคิดว่าแก๊งเราน่าจะไปเวมีทางเลือกให้ให้น้องมันได้เล่นอ่ะประมาณ
ผมนะผมว่า หัวแก๊งมันอ่ะนอเช้งอ่ะหลุดง่ายจัดเลย หัวแก๊งมันอ่ะ
มันอ่ะยกตัวอย่าง เค โอ ดี น้องเขาก็หลุดง่าย ถ้าเกิดคนดูถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนสังเกตอ่ะทุกคนสังเกตคือเราแค่ไปสะกิดติ่งนิดเดียวก็ออกตัวแทนแล้วประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ก็เหมือนผมเล่นงานร้านมันเนี้ยผมเล่นไม่ชุบมันใช่ไหมมันก็ไม่ชุบกลับนะ
ใช่ครับมันคือที่จะซื้อมันได้ทั้งสองแก๊ง
เค โอ ดีอะใช่
กินดูหลักฐานให้หน่อยดิข้างนอก
ได้ครับได้ได้
ในมุมผมว่าตอนนี้ต้อง เค โอ ดี ก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ชุบเราไปแล้วอะ
อ่า ใช่ใช่
เอออันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เอาไหนก็
เพราะว่า เค โอ ดี มันไม่ชุบเราไปแล้วนะตอนตอนกลางวันอะ
อ่าใช่
เหมือนเฮียอยากตีเลย
เฮียเฮียอยากตีเลย
ไม่ไม่ไม่เฮียเฮียเฮียบอกกิจแล้วเฮียคุยกับกิจหลัง
อ๋อผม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 เอาไหนก่อนก็ได้อย่างที่กิจบอกอะ
เค โอ ดี เค โอ ดี
แต่แต่ผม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 เกลียดปากไอ้เปียกไอ้ไอ้เปียกไอ้เฉย
อ่ายังแต่อันนี้กูถามหน่อยดิว่าเคส เค โอ ดี เนี่ยถ้าเกิดทำทำไปอีกมันจะยุบไหมว่า
ผมไม่หรอก
มีสิทธิ์
ผมว่าถ้าถ้าถ้ายุบคือเหมือนเขาไอ้นี่มากกว่าว่ะมัน
อยู่ที่ตัวเขา
เขายอมเขายอม
ได้หมดเลย
มันทำมันทำตัวเองเองนะ
ใช่แล้วสิ่งที่เขาทำคือมาจากน้องเขาในเขาในแก๊งเอง
แต่ถ้าเราเล่นกลัวกลัวโอ้แก๊งคนอื่น
แล้วก็นั่นก็ นั่นก็
นี่เนาะ
ตอนเอาอย่างที่น้องบอกไหมสองแก๊งนี้แหละ
เอาสองแก๊งนี้แก๊งไหนก็ได้ ถ้ามันหลุดมาแต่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 เมมไอ้น็อตเชงเป็นพิเศษให้หน่อยนะ
อ่าโอเคนะก็ทุกคนเข้าใจตรงกัน
หลักฐานส่งไปแล้วนะกิจไอ้ที่ชน
ผมรับไปรายกลางหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่แจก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 เงินตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่า มาต่อแถวมาต่อแถว
มามา
เดี๋ยวเฮียไปรับซอก่อน
ใจเย็นตอนแถว
ใจเย็นได้ทุกคนใจเย็น
อ่ากิจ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 บวกบวก five M ในชีตให้ผมหน่อยได้เลยนะครับ
ได้ได้ครับ
ไม่ยอมหรอก
หนึ่งเจ็ดหกสาม
เอาเอาครับเอาเอาอันนี้เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งครับ
เฮ้ยตอนแถวดีๆมันได้หมดเลยไม่เป็นไรเพื่อน
พี่ พี่โอกี้ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
หนึ่งเจ็ด
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับซอหน่อย
เอาสุดท้ายก็ได้เอาก่อนเลยเดี๋ยวกูรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไอ้น้องสาวไปรับด้วย
รอแล้ว
อ่า
สามสี่เก้า
ขยะ
ไม่มาดีมาต่อกับพี่ดีมาเล่นมาดี
พี่ผมแต่งตัวเท่ไหม
สองหนึ่งห้าครับ
ข้างหลังมันเป็นไรวะ
เฮ้ยมึงตอบไปแล้วไม่ใช่นะ
ยังไม่ได้ตอบ
ใช่ครับใช่ครับ
กินข้าวอยู่
ดิฟดิฟดิฟครับพี่